ทานแมกนีเซียมเข้าไปร่างกายเอาไปใช้ได้อย่างไรแร่ธาตุแมกนีเซียมเป็นแร่ธาตุที่จำเป็นกับเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของเราถ้าเรายังทำงานต้องใช้ความคิดเรายังต้องเคลื่อนไหวร่างกายหัวใจยังปั๊มสูบฉีดเลือดเรายังมีกระบวนการหายใจแมกนีเซียมจะเข้าไปเกี่ยวข้องทั้งหมดในการสร้างพลังงานกับทุกเซลล์ในร่างกายของเราโดยในผู้ชายอายุ 19 ปีขึ้นไปจะต้องใช้แมกนีเซียม 400 ถึง 420 มิลลิกรัมต่อวันและผู้หญิงอายุ 19 ปีขึ้นไปจะต้องใช้แมกนีเซียม 310 ถึง 320 มิลลิกรัมต่อวันและผู้หญิงตั้งครรภ์จะใช้แมกนีเซียม 350 ถึง 360 มิลลิกรัมต่อวันและผู้หญิงให้นมบุตรต้องใช้แมกนีเซียม 310 ถึง 320 มิลลิกรัมต่อวันอาหารที่มีแร่ธาตุแมกนีเซียมมากที่สุดนะครับนั่นก็คือผักใบเขียวครับรวมถึงธัญพืชต้องไม่ขัดสีนะครับรวมถึงผลไม้อะโวคาโดและก็กล้วยมีปริมาณแมกนีเซียมค่อนข้างสูงครับแล้วการกินแร่ธาตุแมกนีเซียมแบบนี้ไม่ใช่ดูดซึมได้ 100% มันจะดูดซึมได้เพียง 25-60% มันดูดซึมได้ไม่ดีพอดังนั้นปริมาณอาหารที่เรากินมันต้องกินเยอะครับและผมเชื่อนะครับว่าคนไทยส่วนใหญ่กินผักกินธัญพืชไม่ขัดสีเนี่ยน้อยครับดังนั้นไม่แปลกใจเลยครับว่ามากกว่า 70% ของคนไทยมักจะขาดแมกนีเซียมโดยที่เราไม่รู้ตัวเราต้องทานในรูปแบบอาหารเสริม 5 ฟอร์มหรือ 5 รูปแบบเท่านั้นที่เรียกว่า MAG5 by เภสัชกร X ทำขึ้นมาเพราะผมเข้าใจดีว่าร่างกายเราต้องการแมกนีเซียมในรูปแบบที่ต่างกันเพื่อผลลัพธ์ที่ต่างกันอยากให้ดีทั้งระบบประสาทสมองหัวใจกล้ามเนื้อและกระดูกซึ่งต้องมีทั้ง 5 รูปแบบแมกนีเซียมแบบนี้นะครับถึงจะได้ประโยชน์สูงสุดเพียงแค่เราทานเช้า 1 เม็ดเย็น 1 เม็ดก็จะทำให้ปริมาณแมกนีเซียมในร่างกายของเราเพียงพอกับความต้องการของร่างกายอย่างแน่นอนครับ